สวัสดีครับ พบกับผมร้านหนองแปนเซียงกงอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีเจ้ารถตู้หล่อหล่อหล่อมากคันนี้ผมบอกเลย ใครกำลังหาอยู่นะครับ ฟังให้จบฟังฟังให้จบนะ ฟังให้จบ ดูให้ชอบนะครับ ดูให้ชอบนะครับ ดูให้ชอบคันนี้ผมบอกเลยว่าหล่อและก็คุ้มแน่นอนคันนี้นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ คันนี้นะครับ เป็นรถตู้นะครับ Urvan นะครับ เครื่อง แซด ดี สามพัน Intercooler นะครับคันนี้นะครับผมพวงมาลัย power ด้วยนะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับผู้อ่าแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับสิบเอ็ดที่นั่งนะครับคันนี้นะครับ สิบเอ็ดที่นั่งนะ ดูกระจังหน้านะครับ เริ่มจากข้างหน้าเลยนะครับกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมสวยๆเลยนะครับ ไฟหน้าไฟเลี้ยวออกครบนะครับ นะครับ มีรอยตรงนี้นิดนึงนะครับ รีวิวตามจริงนะครับ ตรงนี้นิดนึงนะครับ ครับสวยกระจกใสกิ้งนะครับคันนี้นะครับ สวยๆเลย เอกสารชุดโอนนะครับ มีให้นะครับผมนะ ล้อเป็นล้อกระทะนะครับ แต่ยางสวยนะครับคันนี้ยางสวยนะครับ นะครับ ตัวโลโก้ตัวนี้เดี๋ยวผมลบออกให้นะครับ เดี๋ยวผมลบออกให้นะครับ รถยืนสวยนะครับ ขับดีมากคันนี้ ผมบอกได้เลยว่าขับดีมากนะครับ ใครที่กำลังหารถตู้ใช้งานรถตู้รับส่งนักเรียนหรือว่ารับตู้รถตู้รับส่งแขกนะครับ คันนี้ผมบอกเลย ไม่มีไม่มีคำไหนนอกจากคำว่า คุ้ม แน่นอนนะครับคันนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ ดูดูนะครับ ดูให้ชอบนะครับ ดูให้ชอบนะครับ ด้านข้างนะครับ มีรอยบุบตรงนี้นิดนึงนะครับ มีรอยบุบตรงนี้นิดนึง ไม่ใช่อุปสรรคแน่นอนนะครับ ถ้าสำหรับใครดูแล้วชอบนะครับ ด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายไฟเลี้ยวออกครบนะครับ เป็นเครื่อง สามพัน อินเตอร์คูลเลอร์โลโก้เห็นไหม นะครับ ผมอยู่ครบนะครับ ไฟเลี้ยว กระจกนะครับ ที่ปัดน้ำฝนนะครับผม สวยมากคันนี้นะครับ เป็นกระจกไฟฟ้า สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับ สวยๆนะครับคันนี้ อ่ะหลังขวานะครับ ฝั่งคนขับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับ แต่มาชมภายในก่อนนะ มาชมภายในก่อนนะ เนี่ยยางครับยางยางดูยาง ใช้งานยาวๆนะครับ ใช้งานยาวๆนะครับ รถยังไม่ได้ทำความสะอาดนะ รถยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ภายในนะครับ ฝั่งคนขับนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้านะ มีม่านบังแดดให้นะครับ สวยๆเลยนะครับ คอนโซลนะครับ สวยมากนะครับ คอนโซล เนี่ยครับ คอนโซล พวงมาลัยดีนะ เนี่ยครับ ลุงสตาร์ทให้หน่อยครับ นะครับ เดี๋ยวผมให้ลุงเขาสตาร์ทให้ดูนะอันนี้ เนี่ยครับสิบเอ็ดที่นั่งเบาะสวยนะ เบาะสวยเป็นเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนัง นะครับ แอร์เย็นทุกจุดนะครับ แอร์เย็นทุกจุดนะครับ ครับสวยเลยนะครับ นี่ เสียงเครื่องหวานเจี๊ยบ เครื่องนิ่มนะครับ เครื่องนิ่มขับดีมากคันนี้นะครับ ขับดีมากผมบอกเลยนะครับ เป็นรถหลวงรถประมูลมานะครับ เอกสารชุดโอนชัดเจนอยู่แล้วนะครับ นะครับ นิ่มไหมเสียงเครื่อง ได้ยินไหม เนี่ย นิ่มนะครับ เสียงเครื่องนิ่มมากนะครับ ผมพามาดูคัสซี อ่าดูเสียงเครื่องนะครับ ดูเครื่อง นะครับ สวยมากนะครับ ช่วงล่างช่วงล่างดีนะคันนี้ช่วงล่างดีนะครับ นะครับฝาท้าย ทุกอย่างพร้อมใช้งานอยู่แล้วนะครับ ใครที่กำลังหารถตู้อยู่นะครับผมแนะนำเลยนะครับ นิสสัน Urvan นะครับ คันนี้นะครับผมเปิดราคาอยู่ที่หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพันเอ้ยหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันนะครับ ขออภัยครับ แจ้งราคาผิด หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันนะครับ เอกสารชุดโอนนะครับ มีให้นะครับผม นะครับ เสียงเครื่องดีมากคันนี้นะครับ ลุงเขาบอกว่าขับดีมากนะครับ ขับดีมากคันนี้ นะครับ ใครที่หาอยู่นะครับ โทรได้เลย ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า แปด นะครับ ด่วนโทรนะครับผม แล้วก็ฝากติดตามช่องทาง YouTube นะครับ หนองแปนเซียงกงกาฬสินธุ์นะครับ นะครับ มีคลิปใหม่ มีรถใหม่อัปเดตเรื่อยๆนะครับ คันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ใครสนใจนะครับ ด่วนโทรได้เลยนะครับ นะครับ ฝาก ฝากด้วยนะครับ ฝากด้วย แล้วก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ